i <laughs> i nát là tổ, nát là tổ, đi thôi ันกล่องผูบุพการะหร ลม้มมันเทนแต่หัวมันตกแน่ <laughs> <laughs> <laughs>

ลูกขอนตัโอ้ยลูกมาไลยวู้ สุดท้ายหเยออจูไกลาหด